เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของต่อไปนี้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่กับตัวละคร rank เอ เอส ผมนะ ก็คือ Build Gundam Mark ทู นั่นเองครับผม ก็เป็นตัวละครที่หลายคนน่าจะชื่นชอบผมนะ เพราะว่ามันมาจากซีรีส์ของ Gundam Build Fighter นั่นเอง ซึ่งสีที่ทุกคนเห็นในตอนนี้ก็คือเป็นสีที่ผมทำการ custom ขึ้นมาผมนะ เพื่อให้ตัวละครมันดูสดใสผม ยกเว้นไอ้สีตัว original ของผมนะที่ผมไม่ได้ใส่เข้าไปผมนะเพราะว่าเป็นแบบนี้มันก็ดูเท่ดีผมนะ ประมาณนั้นนะผม โอเค อ่ะเรามาดู skill แล้วก็อาวุธของ Build Gundam Mark ทู กันดีกว่าผมนะ เริ่มจาก skill ที่หนึ่งผม ก็จะเป็น buff ผมนะ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวของอ่า Gundam Mark ทู เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเกจสะสมให้ไม่ตายผมนะ ก็ถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว skill ที่สองผมนะก็เป็น buff ผมนะที่สามารถเพิ่มพลังป้องกันเรื่องของอาวุธระยะประชิดได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นท่าที่ดีนะ เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย ตัวของบิวอ่า Build Gundam Mark ทู เนี่ยได้เป็นตัวโจมตีระยะกลางผมนะเออซึ่งน่าจะโดนตัวของประชิดเนี่ยโจมตีหนักผมนะ ซึ่ง buff นี้จะช่วยได้มากเลยครับผม โอเค ในส่วนของท่าไม่ตายเนี่ยก็เป็น special แบบไม่เข้าฉากผมนะ ก็เป็นการยิง beam ขนาดใหญ่นั่นเองผม ก็ถือว่าน่าจะเท่อยู่ ในส่วนของอาวุธผมนะ ก็จะมีเรื่องของ beam saber ผมนะ แล้วก็จะมี dual อ่า beam rifle นะผมนะสองกระบอกนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น dual beam rifle เหมือนกันผมนะ แต่เรียกว่าจะเป็นแบบเต็มกำลังผมนะ ซึ่งระยะของไอตัวของ dual อันเนี้ยจะเป็นระยะกลางผมนะ แต่ว่าไอที่เต็มกำลังเนี่ยจะเป็นระยะไกลผมนะ นี่เขาเขียนว่า L เลยผม ก็ตัวละครตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีได้ทุกระยะผมนะ ไม่ว่าจะเป็นใกล้กลางไกลนั่นเอง
Wow!
ในส่วนของ status ผมนะจะเห็นว่าเรื่องของ damage เนี่ยจะสูงมากผมนะ เออ ถัดมาเนี่ยพลังป้องกันเนี่ยคือกลางๆผมนะ แล้วก็ในส่วนของความว่องไวเนี่ยหรือความคล่องตัวเนี่ย ก็ถือว่า ไม่เลวร้ายผมนะ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบมากเลยผมนะ เออ ในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ย จากเกจที่เราสังเกตก็คือมันแรงมากครับผมนะ ประมาณนั้นเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไป test ในห้อง room กันดีกว่านะว่ามันจะขนาดไหน โอเคผมนะ เรามาดูการเคลื่อนที่แล้วก็การออกอาวุธของ Build Gundam Mark ทู กันดีกว่าผมนะ เริ่มจากการเคลื่อนไหวผม นี่นี่เป็นการเคลื่อนไหวเดินหน้าเดินหลังแล้วก็ถอยหลังของผมนะ ก็สังเกตก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเดินแบบไม่ลอยตัวผมนะ อ่า ทีนี้เรามาดู action ในการเปลี่ยนอาวุธกันบ้างผมนะ นี่ โอ้ ดึง beam saber มาจากด้านหลังนี่ผม เห็นไหมแค่ด้านหลังเนี่ย เออ เป็น dual beam saber ด้วยผมนะ ดาบสองมือก็ถือว่าไม่ธรรมดา ส่วนอันนี้จะเป็น beam rifle นะผมนะสังเกตก็คือเขาจะดึง beam rifle ที่อยู่ด้านเรียกว่าเกาะแขนบ้างมาใช้ผมนะเห็นไหม แต่ว่าถ้าจากตรงนี้จะเป็นการโจมตีแบบเต็มกำลังเอาพุทออกมาแบบเต็มกำลังนะผมแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นระยะกลางนะเออ ไม่ธรรมดาผมนะโอเคเรามาดูการ boost กันบ้างผมนะ boost ไปด้านหน้าผม คือเท่าที่สังเกตก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ย boost มันจะสั้นนะเออเกจ boost นี่มันจะสั้นนะผมอันนี้เป็นการ boost ด้านข้างผมนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น boost ด้านหลัง โอเคเรามาเปลี่ยนมุมมองกันบ้างผมนะอันนี้จะเป็นมุมมองแบบด้านหน้าผมนะลอง boost ดู ก็ถือว่าสวยอยู่นะ เฮ้ยนี่เท่ผม โอ้ยตัวนี้มันเท่นะ โอ้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวลอง beam saber บ้างนี่ เฮ้ยผมว่าตัวละครตัวนี้มันเท่นะ เฮ้ยไม่ธรรมดาฮะผมว่าไม่ธรรมดาผมมองข้ามตัวนี้ไปได้อย่างไรก็ไม่รู้ผมนะเพราะว่า ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบตรงอ่าตรงหน้านี่มันยืดออกมาเนี่ย <laughs> เออมันดูไม่ค่อยเท่ผมนะแต่ว่าพอมาดูอย่างเงี้ย เออมันเท่มากผมนะคล้ายๆกับพวก เอ่อ ฟีเน็กใช่ไหมเอออะไรพวกนั้นนะผมประมาณนั้น โอเคเรามาดูการออกอาวุธกันบ้างผมนะเริ่มจาก Dual Beam Saber โอ้ตัวนี้ฟันพื้นแตกครับผม คือมันไม่ธรรมดานะถ้าฟันพื้นแตกเนี่ยเพราะว่า damage เวลาเราอยู่ข้างบนแล้วก็ฟันลงมาเนี่ยจะยังไงไงมันก็โดนศัตรูที่ด้านล่างของผมนะก็ถือว่าใช้ได้ โอเคมาดู beam rifle กันบ้างผมนะ อ่าก็เป็น beam rifle energy สีเขียวผมนะที่สำคัญก็คือมันจะเป็นการยิงออกมาแบบสองนัด นี่ เราไม่ธรรมดาผมนะแล้วก็ reload ไวมากผมนี่เห็นไหมไม่ธรรมดา ต่อมาเราเป็นอาวุธแบบอ่า beam rifle แบบเต็มกำลังอ่ะเออ นี่ก็จริงออกไปทีเดียวเลยผมนะ ยิงได้สองนัดผมนะแล้วก็จะทำการ reload นั่นเองผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่โอเคเราลองไปฟันกับพวก จี เอ็น เอ็กซ์ กันบ้างผมนะ ดูสิ อือ beam saber ผมนะฟันจากด้านข้างเนี่ยไม่ติดไม่ติดเกาะนะสามทีตายผมนะ ลองฟันแบบติดเกาะดิ ติดเกาะนี่ทั้งสี่ฮิตนะผมนะไม่ตายผมเหลือนิดนึง ก็ถือว่า damage แรงมากผม สำหรับศัตรูระดับสามดาวนะเออ โอเคเดี๋ยวลองฟันจากด้านหน้าบ้างผมนะ หาตัวด้านหน้าดิอ่านี่ ด้านหน้าก็สามทีเหมือนกันนะผมนะก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าฟันจากด้านหลังน่าจะสองทีนะ อ่าสองทีผม ก็ถือว่าแรงอยู่ อันนี้จะเป็นเรื่องของ Dual Beam Rifle นะผม ยิงติดการ์ดนะผมนะ ประมาณสองนัดเนี่ยการ์ดแตกก็ผม ก็ถือว่าแรงอยู่นะเนี่ย ยิงจากด้านหน้าผม ยิงจากด้านหลังนี่สองทีตายเลยแอบ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเนี่ย
大丈夫ですか？
โอเคลองอาวุธระยะไกลบ้างผมนะ ดูสิ อ๋อมีมีเอฟเฟกต์ด้วยผม เฮ้ยเอฟเฟกต์นี่อะไรผมอ่านไม่ทันนะผมนะเดี๋ยวลองยิงทีนึง slow ผมนะอ๋อเอฟเฟกต์ที่สามเนี่ยคือถ้ายิงติดเนี่ยมีติด slow ผมนะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา เดี๋ยวลองยิงห้ามไม่ตายบ้างผมนะเดี๋ยวหาจังหวะก่อน ดูห้ามไม่ตายสิ
これは一発逆転の先です。
นี่ special แบบไม่เข้าฉากผมนะยิงแบบเต็มกำลังสามารถที่จะชะงักคู่ต่อสู้แล้วก็ให้เพื่อนมา support ทำ damage เพิ่มได้โห ดี ก็ถือว่าเจ๋งมากผมนะ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย เฮ้ยใช้ได้ผม คือดีไซน์ของมันมันเท่มากผมนะ เนี่ยโอ้โหอย่างหล่อเลยผมนะโอเค <laughs> ก็ประมาณนี้เลยครับผม โอเคผมนะก็จบแล้วนะสำหรับ Build Gundam Mark ทู Rank เอ เอส ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงเออหลายคนก็อาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะเท่ผมนะแล้วก็มันก็เป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์ของ Build Gundam Fighter ที่หลายคนน่าจะชื่นชอบผมนะก็ถือว่าสวยงามกันไปผมคือโดยส่วนตัวเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เล่นได้เกือบจะทุกระยะนะเพราะว่ามีทั้งใกล้กลางไกลแต่ว่าข้อเสียที่ผมอ่าสังเกตได้นะรู้สึกว่า booster มันมันจะน้อยไปหน่อยผมนะก็โดดแป๊บๆนี่ก็คือหมดละ <laughs> ก็อาจจะต้อง custom มาเพิ่มผมนะก็อาจจะต้องบิวตามสไตล์ของคนใช้ผมนะประมาณนั้นนะผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากนะก็ขอให้คุณเนี่ยสนุกการเล่นเกม sdgo ผมวันนี้ก็ลาแต่เพียงนี้ผมนะบ๊ายบายจุ๊บๆเออแต่ว่าดูในฉากการเล่นเมื่อกี้มันเท่นะตอนเนี้ยน่าจะต้องจับต้องกันพาแล้วมั้ง
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี